เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมลาขันตุตุลาขันตุปาจินรัตมิงพระพุทธคุณังปาจินรัตมิงพระธรรมเมตังปาจินรัตมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกขสัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมลาขันตุตุลาขันตุพายัพรัตมิงพระพุทธคุณังพายัพรัตมิงพระธรรมเมตังพายัพรัตมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมลาขันตุตุลาขันตุอุดรรัตมิงพระพุทธคุณังอุดรรัตมิงพระธรรมเมตังอุดรรัตมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมลาขันตุตุลาขันตุอีสานรัตมิงพระพุทธคุณังอีสานรัตมิงพระธรรมเมตังอีสานรัตมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมลาขันตุตุลาขันตุอากาศรัตมิงพระพุทธคุณังอากาศรัตมิงพระธรรมเมตังอากาศรัตมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมลาขันตุตุลาขันตุปะวีรัตมิงพระพุทธคุณังปะวีรัตมิงพระธรรมเมตังปะวีรัตมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมลาขันตุตุลาขันตุเสเต เทวนิกายาสัพเพนามันตวันติโนนามันวเยนะอาคันทุเยจันเยสติสาสหภโวจาติมัคคีลังโอคตินามาตวันทัเขโมคตลังนาคันจังทังวาสิตาติตังสุปัมมาปรมาโตจะปุตตาอิติมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสกาสัพพมิติวานังสหสพัมมโลกานังมหาพัมมา
พิติอุปปันโน
จุติมันโตพิสมากายโยยาตติโสตเตทะอิตราอาคูปัจเจกววันติโนเนสันจมาชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสกันหาสมันติยังเอตคันหทาราเกนะภะเกนะ
พันธ
เกนะพันธมันติโวสมันตาปริวาเรธมาโวโมติตาโกจินังอิติตาธมหาเสโนกันนาเสนังอเปสยิปานินาปรมาหันจตลังกตวานะเพระวังยถาภาโวทะโกเมโคธนยันโตตถาโกตตาโส
อาจุทาวาติสังกุโทอัตยังวาเสตันจะตาภังอภิญญายาวาทิตวานจากุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมะละเสนาอภิกันตาเตวิชานาทภิกวเตจะตาปะปะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตาลาเคหิปากามุงเนสังโลนัมปิ
จโยงสัพเพ
วิภเวสามาพยาติตายาติโน
โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตจะเนสุตาติโมจังโกสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสันติโพชังคาจตถาปะเลสมาตุเปตโพชังคาสันเตเตสัพพทัสสินะมุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภาหุลิกตาสังวาตันติอภิญญายานิปานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวะเจนะโสจิเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมัยเยนาโถโมคัลลานันจกันตปังกิลาเนทุกิเตทิตวาโพชังเคสังกเตจะยิเตจะตังอภินันติตวาโลกามุจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวะเจนะโส ติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเกลันเยนาปินิริโตจนทันเทเรวกันเยวปนาเปตวานาสาทลังสัมโมทิตวาจะอาภาธาตัมหาวุธานิตานโตเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาภาธาตินังนางปิมเหสินังมังคาหกติเลสาวปาตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทานาติเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาติเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาติเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังปุถุรัตนังโพธมะนาติตาสมาโตติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังปุถุรัตนังธรรมสมังนาติตาสมาโตติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังปุถุรัตนังสังฆสมังนาติตาสมาโตติ
ภาวันตุเต
ปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอมนัยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอ หุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติยันตนนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุน
นิเมตัง
อวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสะโทปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ สิริติติมาติเตโชชยสิทธิมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญาติกาลาจตาพันตลายนิวาลาสมาตาสัพพะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวัสติงสมหาปุริสลัตนานุภาเวนะอสิตยานุปยัญชนานุภาเวนะอาทุตตระสัตมังคลานุภาเวนะชาพันนลังติยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมาตปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมาขันธานุภาเวนะนวโลโกตรธรรมานุภาเวนะอาทังทิธรรมังคานุภาเวนะอาทัสมาปัจจิยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนาตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลกโสกุปาทวัตุขโทมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังตาปาตุยหังสมิจันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวาจจีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสต
ปะภะคะวะนะภูมิ
กังธามหาสมุทธาอาราคตาเทวตาสทาตุเม
อนุรักขันตุ
ขปัตตาจนิทุขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังสทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะราคังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ
ภวันตุเต
อ่ะก็ไหว แล้วเรื่องถวายทานยังไม่ถึงนี้
ถวายทาน
เอาเดี๋ยว
ถวายทานถวายทาน
โต๊ะเต็ง
ไป ตัวแทน
ได้มาถือมาถือโต๊ะเต็งออมสินมาผู้ชายแม่คุณไม่ให้ผู้หญิงเข้านะ ลูกเข้าไปแล้วก็ถือของทายทานแล้วนั่งของ
ถือไว้นะนั่งไว้ลูก
นั่งเลยสามหนุ่ม นั่งตรงนั้น แล้วก็พ่อบุญไข่ถวายซอง ซองพ่อบุญไข่เอาให้พ่อบุญไข่
ถือไว้ก่อนถือแล้วนั่งเฉยๆ
แม่
นั่งไว้ก่อน
ซองให้หนักไข่
ถือไว้ถือไว้เยอะนั่ง
เอาซองให้หนักไข่
ให้เอาปัจจัยให้โยมไข่กันภาวนาด้วย เดี๋ยวถวายพร้อมแล้วก็ภาวนา ได้นำ
อืมบังพอดี
นะโมตัสสะ